สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์นะคะป้าทุกคนมื้อนี้เจี๊ยบสาผ้ามาทะเล พาทะเลมาทะเลยามมื้อเช้าเบิ่งคลื่นแฮงคักเบิ่งแหน่ บรรยากาศหาดจอมเทียนยามมื้อเช้า คลื่นแบบแฮงคักทุกคน เบิ่งแฮงบ่แฮงเบิ่งเขาเจ้ากำลังกางเต็นท์อยู่ แต่คลื่นมันโอ้โหแรงจริงนะลม เห็นทุกคน เดี๋ยวพาไปเบิ่ง พายางไปเบิ่งไกลๆป๊าด มายามมื้อเช้าบ่เคยเห็นคลื่นแบบ จังสี่จักเทื่อ อู้ทำไมมันไอ้นี่จังน่ากลัวเลยนะเนี่ย มันทุกคน มื้อนี้ลมแห้งๆคลื่นแบบ แห้งไหม มึงคลื่นไหม บรรยากาศภาพรวมยามมื้อเช้าของทะเลจอมเทียนนะคะทุกคน มื้อนี้คลื่นลมแห้งเป็นพิเศษคลื่นแห้งลมแห้ง หนูได้เอาไอ้นั่นมาไหม แม่ว่าจะบอกอยู่แม่ลืมว่าจะเดินออกไปบอก เดี๋ยวพายางลงไป พาทุกคนยางลงไป โอ้ยสิเมิน เขาเก็บขยะหรือเปล่าครับอ๋อไม่ใช่ <laughs> นึกว่าเขาเก็บขยะ ทุกคนสิพายางมาใกล้ๆ โอ้ลม เย็นดีทุกคนแต่ว่า ถ้าเป็นจังซี่ก็บ่มีไผกล้าเล่นน้ำมันคลื่นแห้ง คลื่นแห้งแล้วก็ลมโพด ขนาดยามอันมื้อเช้าเด้เนี่ยทุกคนว่าไง มันก็คลื่นแบบ มันสวยอยู่เด้ แต่ว่ามันลมแรงแล้วก็คลื่นแบบ มากับลูกชาย ใช่แล้วลูกชายคนเด็ก เห็นบ่ น้ำมันลง แต่ว่าคลื่นมันคือแฮงแท้ทุกคน ลมมาก ให้ทุกคนเบิ่งคลื่นสวยๆ พาทุกคนมาทะเลยามมื้อเช้านะคะ ผู้ใดอยากฮู้ว่าทะเลเป็นจั่งใด ผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งเด้อจ้าทุกคน นี่เจี๊ยบซ่าพามาเบิ่ง มื้อนี้เป็นวันจันทร์ เอ้ย บ่แม่น <laughs> วันเสาร์เด้อค่ะ วันเสาร์ก็เลยได้มา มากับลูกชาย สบายหูสบายตา มา เนี่ยเห็นบ่เนี่ยมาแล้ว โอ้ มาฝั่งนี้ก็ลมเหมือนเดิม มันจะจอดอยู่นั้นเลยเหรอ
เขาจอดทิ้งไว้อย่างเงี้ย
เขาจอดทิ้งไว้ทำไม คนเห็นเรือบ่คุณน่ะ
จอดทิ้งไว้จนมันเก่าแล้ว
ลมแรง เออ โอ้ เหยียบอีหยังวะ คนเจ็บสายอะ เหยียบอีหยังก็บ่ฮู้ ลมแฮงคือกันทุกคนทางนี้ อ้าว ดูคลื่น โอ้ แต่ลมไม่เท่าไหร่ แต่ว่าคลื่นมาแบบไอ้นี่นะ ชาวประมงเรือ บ่ทันละพาย่างไปเบิ่ง เดี๋ยวสิพาย่าง มาชมบรรยากาศก่อน ผู้ใด คุณเรือ เรือขนของ เรือขนของ เรือขนสินค้าจอด มา เราเดินไปโน่น จะมีอะไรไหมเนาะวันนี้ อาหารทะเล ของทะเลสิมีอีหยังบ่ เบิ่งกันทุกคน ก็จะเป็นการประมงพื้นบ้าน วันนี้ไม่ค่อยมีคน โอ้โห โอ้ตัวใหญ่มาก เดิน เฮ้ยทำไมวันนี้ไม่ค่อยมีคน มื้อนี้คือบ่ค่อยมีคน หรือว่าเรามาสายก็ไม่สายนะมาถือว่ามาเร็วอยู่เลย เนาะ อันนี้คืออะไร โอ้หอยบิดบ่ หอยบิดหอย ด้านตั้งด้วย ชอบดูปลา
ตายแล้วก็ไม่ต้องเอาเหลียง ไม่เอาเป็น เอาไม่เอา
โอ้ปลาอะไรอ่ะ
เอากระเทใส่นู้น มีแค่สองตัว เรื่องมากเจ้าเนี่ย ซื้อทุกวันนั่นแหละตายแล้วตายแล้วตายแล้วก็ไม่ต้องเอา
ตายแล้วตาย ตายแล้วตายแล้ว ครับวันนั้นพิมพ์รีพายมาเนี่ยเข้ามาตรงเนี่ยแหละไอ้
จ้ากุ้งไหมจ้า
วันที่เรามาวันก่อนนั้นน่ะ
สวยเอาไหมจ้า
รอบก่อน
สวยไหมจ้า ดูผ่อนได้นะจ้าหวานชิมได้นะจ้า
เอาไปทำซาซิมิได้นะพี่
หวานชิมอร่อยเลยจ้า
ชิมได้นะ
กินเป็นไหมครับหอยเขาเรียกหอยอะไรพี่อันเนี้ย
จ้าสุดอร่อย หอยจอบจ้ะ
หอยจอบ
ซาซิมิ
หอยจอบซาซิมิกินเป็นไหม
ไม่หวาน
หอยจอบ อ้าวร้านนี้ไม่มีอะไร
นี่จะเพิ่งมาตอนไหนกัน
ใคร
เนี่ย
ไอ้วันที่เรามารอบก่อนเนี่ย แต่ว่าเขาน่าจะมาก่อนเราน่าจะมาก่อนเรา เพราะว่าแม่ไปเห็นคลิปเขามาอยู่ ร้านนี้ก็มีหมึกมีกุ้ง
อะไรจ้า มีนึ่งนะจ๊ะ มีนึ่งมีน้ำจิ้มให้พร้อมนะ หวานชิมได้นะ
เออ ลมมันไม่ค่อยนี่แต่ว่างงว่าคลื่นทำไมมันไอ้นี่จัง คลื่นทะเล
กุ้งไหมจ้าหมึกไหมจ้าปูไหมจ้า ถามได้นะคะ มีที่รับนึ่งนะ กุ้งปูปลาหมึกจ้ะ หมดแล้ว500
มันยังไม่ตายเหรอพี่
ยังค่ะ
เพราะ ดูปลาหมึกยังไม่ตาย นี่ทุกคนดู
พี่เอาปลาออกให้ได้นะ
อุ้ยเขาเรียกปลาหมึกอะไรเนี่ย
กุ้งไหมจ้าหมึกกระดองจ้า
อุ้ยยังไม่ตายเลยทุกคน
กุ้งมีนะพี่เอากุ้งไหม พี่จะทานเลยก็มีที่รับนึ่งย่างซาซิมิ เนี่ย กุ้งไหมพี่ ได้นะจ๊ะ
โอ้โหทุกคนดู
เป็นเลยพี่ซาซิมินึ่งย่างได้จ้ะ
ว้าวขึ้นมาใหม่ๆเลย
สดๆเลยพี่เพิ่งตายจ้ะปิ้งย่างได้จ้ะปลาได้โล350
ทุกคน โอ้ อยู่บ้านน่าจะเหลืออยู่2ตัวซื้อไว้ เอ้ยทุกคนดู
แบบนี้ไปย่าง
ปลา อันนี้หัวจะขึ้นมาเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม น้ำยังดำๆอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเพิ่งขึ้นมา
ติดไม่เป็นพี่แต่ว่าแฟนหนูไม่ได้เรียนงาน
ดูสิ เห็นไหม ขึ้นมาสดๆเลย
แม่คน ระยอง
ป้านวันนี้ปลาหมึกอันนี้เยอะจัง
มาอยู่นานก็เลยพูดได้หลายภาษา
อันนี้หอยอะไรเนี่ย
หอยบิดค่ะ3 โล 100
โอ้ยกินไม่เป็น
พี่ ที่ไม่คล้ายหอยแครงหอยคางค่ะ
ไม่ได้ภาษาเดียว ไม่ได้ภาษาเดียว
ที่คล้ายหอยแครงหอยคาง
อุ้ยวันนี้ปลาหมึกอันนี้มันเยอะจัง ว่ามันอยู่กับเวลาคลื่นมันชอบคลื่นแบบนี้เหรอ หาแบบนี้เหรอ ถ้าเราไปนู่นแล้วก็เดินขึ้นรถเลยนะ เนี่ยปลาหมึกอันนี้เยอะมากเลยเนี่ย โอ้ ดูดิทุกคน เยอะ
จะเดินลงไป
ปูปลาหมึกไหมคะ ตั้ง
โอ้มันยังไม่ตายนะ
มีกั้งนะ ยังไม่ตาย
ทุกคนดูกั้ง โอ้อันนี้หอยหวานใช่ไหม
หอยหวานชิมได้ค่ะ
พับกินไหม
อันนี้จะ ชิมเลยพี่เนี่ยชิมเลย
อยากกินไหม อยากกินไหม
อ่ะ
ที่เหมือนเราซื้อไปรอบนั้นไม่เป็นไรค่ะเอาละ
ไม่ชิมก็ไม่รู้รสชาติ
เอาชุดเท่าไหร่เอ่ย
มันจะมีชุดละ100ค่ะพี่มีรวมกับหวานอย่างเดียวจะเอาอันไหน
วันนั้นที่เราซื้อไปเราเอารวมมันหอยอะไรอ่ะ
มีหอยบิดหอยหวานหอยคางค่ะมีอะไร
เดี๋ยวจะเอารวม หรือจะ เอาอันเนี้ย
กั้งไหมคะมีกั้งมีปูค่ะมีหอยหวานค่ะขอบคุณค่ะ
ท็อปถือเอาลูก อันนี้มีอะไรไหม อันนี้ไม่มีอะไรเลยทุกคน นี่เห็นบ่ เขาเจ้า คันเรือเขาเจ้าบ่ได้ เขาเจ้าก็สิบ่มีของขายเด้ทุกคน บ่ได้รับมาจากตลาดเด้เนี่ย เห็นบ่ มีส่ำใดขายส่ำนั้น เรือออกได้ส่ำใดขายส่ำนั้นเลย นี่ภาพรวม นี่จ้า ลงไปไหม ครับ เดินลงไปนู่นไหม เดินลงไปนู่นแล้วก็เดินไปรถเลยไหม หรือว่าเดินกลับเลย กลับไปทางนี้เลย โอเค ไป เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ เจี๊ยบซ่าสิพามาเลาะใหม่เด้อค่ะ